สวัสดีวันหยุดค่ะ วันหยุดอากาศแจ่มใสแบบนี้เราออกเที่ยวกันดีกว่าค่ะ วันนี้หนิงจะพามาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ ถึงตลาดแล้วค่ะ เราหาที่จอดรถกันก่อนนะ ที่จอดรถมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของถนนเลยนะคะ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มีหลายโซนนะคะ จะมีถนนขั้นตรงกลาง ฝั่งที่เห็นตรงข้ามเป็นตลาดใหญ่นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นตลาดเก่าซึ่งจะมีพื้นที่เล็กกว่า นี่หนิงพาไปดูคลองกันนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ คลองลัดมะยม ที่นี่มีให้นั่งเรือด้วยนะคะ ไปชมกล้วยไม้ปิดทองไหว้พระนะคะ พาขึ้นสะพานข้ามคลองกันค่ะ สะพานไม้เล็กๆ แคบๆนะคะ ขึ้นไปชมวิวด้านบนกัน นี่ค่ะคลองลัดมะยมนี่นะคะ จะเห็นเรืออยู่ตรงนี้ที่เขาจะพานักท่องเที่ยวไปดูวิถีสองฝั่งคลอง แต่วันนี้หนิงไม่ได้นั่งเรือนะ หนิงจะพามาเดินช้อปปิ้งของกินกันค่ะ ตามไปดูกันในคลิปเลยนะว่ามีอะไรน่ากินบ้างค่ะ
อันนี้ยังไงคะ
จ๋าอันนี้เป็นน้ำดอกไม้ค่ะ อันนี้เป็นแก้วบ้าน อันนี้เป็นแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นจะเปรี้ยวแหลม แก้วบ้านจะเปรี้ยวละมุน น้ำดอกไม้มันจะหวานมีอมปลายเปรี้ยวนิดเดียว
ขายยังไงคะ
ครึ่งโล120ค่ะ
อันนี้ครึ่งโลเหรอ
จ้ะครึ่งโลจ้ะ
ผสมกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงเหรอ งั้นเอาผสมกล่องหนึ่ง
ได้ได้ สามอย่าง
ใช่ใช่ เอาอันนี้เยอะหน่อยนะคะ นอกนั้นเอานิดนิด
ได้จ้ะได้จ้ะ
ที่นี่ของกินจะเยอะมากๆเลยนะคะ เดินมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ใครชอบอะไรก็ช้อปปิ้งอันนั้นเลยนะ ซื้อกลับบ้านเยอะแยะเลยค่ะ ที่นี่จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ถ้าของขายเยอะๆเนี่ยก็จะช่วงเวลา 9 โมงจนถึงประมาณบ่าย 4 โมงก็จะเริ่มวายแล้วค่ะ ภายในตลาดจะมีที่ให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะคะ เราสามารถที่จะซื้อขนมหรือว่าของกินในนี้แล้วก็นั่งกินได้เลยค่ะ มีทุกโซนเลยนะคะที่นั่ง สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ของกินเยอะมากๆ ทั้งของคาวของหวาน ของฝากผลไม้ ผักมีทุกอย่างจริงๆค่ะ ต้องไปเดินกันให้ได้นะคะ จริงๆหนิงเดินไม่ทั่วนะคะ มันยังมีอีกหลายซอยมากๆที่หนิงยังไม่ได้ไป อยากให้เพื่อนๆที่ผ่านมาทางนี้นะคะ แถวตลิ่งชันเนาะ อย่าลืมแวะมาที่ตลาดนี้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
มาไม่ทัน
ใครชอบผลไม้อย่าลืมร้านนี้นะคะ ร้านนี้ผลไม้ดีมากๆค่ะ บางครั้งก็จะมีฝรั่งมีชมพู่ ส่วนมะนาวก็น้ำดีสุดๆค่ะ เปลือกบางน้ำเยอะ 3 ชาม 40 เองค่ะ ชามละ 20 บาทถูกมากๆเลย ภายในตลาดจะคึกคักมากเลยนะคะ เวลาเราเดินไปทั้งสองฝั่งข้างเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็จะเรียกเราให้ซื้อของ กันแบบสนุกสนานเลยค่ะ เดินไปก็เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะซื้อร้านไหนดี เพราะว่ามีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
แกะใหม่สด140จ้าทานได้เลยนะรับประกันความ
ถั่วงา ถั่วงาดำสอง เผือกไข่เค็ม หนึ่ง
เผือกไข่เค็มหนึ่งค่ะ
มันม่วงลูกเกดไข่เค็มหนึ่ง
มันม่วงหนึ่งค่ะ
เป็นเท่าไหร่ละ สี่กับสามเจ็ดพอดี
ถั่วแดง 3
เจ็ดใช่ไหม
ตอนนี้หนิงอยู่โซนด้านหน้าติดกับถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดสะพานไปตลาดอีกฝั่งหนึ่งกัน มีวิธี การไปตลาดทั้งสองฝั่งเนี่ย เราสามารถที่จะข้ามถนนไปเลยก็ได้ หรือว่ามันจะมีทางลอดอะค่ะริมคลองที่เราจะต้องลอดใต้สะพานไป น่าสนุกดีนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปตรงนี้ค่ะ เราต้องก้มต่ำมากๆเลยนะคะ นี่ตรงริมคลองก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ พายเรือมาขายของด้วยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เตี้ยมากเลย เราต้องก้มต่ำๆนะ ไม่งั้นหัวโขก นี่ค่ะ ถึงแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็จะมีของขายคล้ายๆกันนะคะ ทั้งผลไม้ของคาวของหวานของฝาก ทุกอย่างเลยค่ะ วันหนึ่งเนี่ยต้องเดินให้ทั่วนะคะ <laughs> จริงๆใช้เวลา1วันเต็มๆในการเดินให้ทั่วเลยค่ะ หรือว่าต้องมาอีกหลายๆครั้งนะคะ
สวยนะ นี่หมุนได้ด้วยอ่ะ ดีงาม
และนี่นะคะคือโซนที่หนิงไม่เคยพลาดเลยค่ะ เวลามาที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ ต้องมาโซนนี้ค่ะ โซนที่อยู่ท้ายสุดของตลาด แต่เป็นโซนของดีค่ะ นั่นก็คือร้าน จานชามเซรามิกญี่ปุ่นนะคะ สายแม่บ้านอย่างหนิงนะคะ ชอบจานชามมากๆเลยค่ะ จะเห็นในหลายๆคลิปที่หนิงทำอาหารนะคะ ก็จะมีจานชามที่หนิงใช้เนี่ยก็จะเป็นจานชามแบบนี้ละค่ะ ที่หนิงชอบใช้ ที่นี่นะคะ ก็จะราคาไม่แพงมาก แต่ว่าเป็นของดีค่ะ เพราะว่าคุณป้ากับคุณพี่เนี่ยเขาคัดมาแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็มาขายให้เราเนี่ยในราคาที่ย่อมเยามากๆค่ะ ถ้าจะให้ดีต้องมาวันเสาร์นะคะ เพราะว่าถ้ามาวันอาทิตย์เนี่ย บางทีคือของก็โดนเลือกไปหมดแล้วอะค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราก็ต้องมาเดินกันค่ะ อยู่ติดใกล้ๆกับร้านคุณป้านั่นเองนะคะ ร้านนี้ก็ของจะเยอะค่ะ มีหลากหลายเลย ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ 10 บาทก็มี อันนี้น่ารักดีนะคะ ใบละ 20 บาท 3 ใบ 50 ค่ะ ใบไหนที่หนิงถือนานๆเนี่ย ก็พิจารณาแล้วว่าจะต้องซื้อกลับ <laughs> ร้านนี้จะมีงานกล่องค่อนข้างเยอะนะคะ ได้ครบแล้วค่ะ 3 ใบ 50 บาท เดี๋ยวเราไปดูงานกล่องกันนะคะ เราสามารถเปิดดูงานกล่องได้ทุกใบเลยนะคะ พี่เขาไม่ว่าเลยค่ะ เดินดูตามสบายเลยค่ะ นานแค่ไหนก็ได้นะคะ งานญี่ปุ่นจะเป็นงานดีไซน์นะคะ แต่ละอันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลย มีทั้งงานปั้นงานหล่องานทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งมันมีเสน่ห์มากๆ คือมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าใช้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนคนอื่น มันไม่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยเราเบื่อเราก็เปลี่ยนได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียดายค่ะ คนที่ทำอาหารนะคะจะเข้าใจว่าการที่มีเครื่องครัวน่าใช้จานชามที่สวยงามเนี่ยทำให้เรามีความสุขในการทำอาหารได้มากขึ้นเลยค่ะ เวลาเราจัดโต๊ะอาหารเนี่ยทำให้อาหารหน้าตาอาหารของเราดูดีขึ้นด้วยนะคะ หนิงก็เลยจะอยู่โซนนี้ค่อนข้างนานนิดนึง ถ้าใครแบบไม่ใช่สายแม่บ้านหรือว่าไม่ใช่สายที่ชอบงานแบบนี้ก็ กรอผ่านไปได้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นร้านใหญ่ร้านที่ 3 ค่ะ ซึ่งอยู่ติดริมถนนที่เราขับรถผ่านเลยนะคะ ร้านนี้ก็ของจะค่อนข้างเยอะ มากๆ แล้วก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้งเป็นของใช้เฟอร์นิเจอร์ เครื่องชงกาแฟ ของเล่น จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ซึ่งหนิงก็จะให้ดูผ่านๆเนาะ ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืม ถ้าชอบแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะชมได้ค่ะ
อืม เอออันนั้นก็ดีนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนิงพาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้ว ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากตามรอยเที่ยวก็เชิญเลยนะคะ ตอนนี้หนิงขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย